จาก SMS นะคะที่มี FC ของเรานะคะบ้านสุวคนสปาเนี่ยส่งข้อมูลมาถามว่า ผมเนี่ยอยากนวดอโรมา แต่ได้ยินว่าการนวดอโรมาเนี่ยจะต้องถอดเสื้อผ้าผมรู้สึกเขินน่ะเวลาไปนวดเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยแต่นวดแผนไทย ดิฉันขออนุญาตอธิบายอย่างนี้นะคะ สำหรับสายนวดใหม่ๆนะคะอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ้มันแปลกๆอยู่หรือเปล่าที่จะต้องไปถอดเสื้อผ้าให้ใครๆมาดูจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าเวลาที่เรานวดเนี่ยค่ะ เราจะให้ลูกค้าเนี่ยนะคะเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็ใส่กางเกงในไว้เป็นกางเกงในของท่านเองอะนะคะเสร็จแล้วเราก็จะให้นอนคว่ำแล้วใช้ผ้าเนี่ยคลุมทั้งตัว เมื่อเวลาจะนวดเราก็จะเปิดเฉพาะบริเวณที่จะนวดเช่น เราจะเริ่มนวดที่ขาก่อนใช่ไหมคะเราก็จะเปิดผ้าที่ขาแล้วก็น้ำมันนี้นะคะซึ่งเป็นน้ำมันอโรมาแท้ที่มีคุณสมบัติในการเยียวยาสุขภาพลดอาการปวดบวมแดงร้อน ซึ่งตัวน้ำมันนี้เองหลายท่านที่เคยไปนวดอโรมาที่อื่นๆมาแล้วเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเวลานวดแล้วถ้าเป็นที่อื่นนะคะ จะรู้สึกว่ามันเหนียวเหนอะหนะไปทั้งตัวแล้วหรือบางทีจะต้องไปธุระที่อื่นก็รู้สึกหงุดหงิด แต่สำหรับ massage oil นะคะของบ้านสุวคนสปาเราใช้ base ที่เป็นเกรด A แล้วก็ตัวน้ำมันหอมระเหยเราก็ใช้เป็นสุวคนธบำบัดแท้ ที่เรา blend ขึ้นมาเป็นพิเศษสำหรับที่จะใช้ในการนวดอโรมาหรือว่านวด Asian Blend ซึ่งเนื่องจากว่าน้ำมันตัวนี้นะคะเป็นการบำบัดด้วยกลิ่นหอม ดังนั้นค่ะกลิ่นหอมต่างๆเหล่านี้จะสามารถเข้าไปเยียวยาทั้งร่างกายและจิตใจได้ ตัว base oil ของเราที่เราใช้ก็เป็นเกรด A นะคะดังนั้นหลังจากที่ทุกท่านนวดไปแล้วนะคะ2ชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงเนี่ยนะคะตัวน้ำมันนี้เองค่ะเข้าไปเยียวยาสุขภาพ โดยไม่ทิ้งค้างความมันตกค้างเอาไว้บนผิวค่ะดิฉันท้าพิสูจน์นะคะว่ารับรองว่าหลังจากที่นวดอโรมาหรือ Asian Blend ไปแล้วเนี่ยค่ะตัวน้ำมันโบต้าอโรมา massage oil ของเรานี้นะคะจะสามารถซึม เข้าไปใต้ผิวทั้งหมดและก็จะไม่ทิ้งค้างความเหนอะหนะไว้เลยเนื่องจากว่าตัวน้ำมันหอมระเหยเองเนี่ยจะได้สามารถมีเวลาในการที่จะไปทำหน้าที่ต่อหลังจากที่เข้าไปในร่างกายแล้ว เราจึงแนะนำค่ะว่าถ้าจะมีการนวดอโรมาหรือนวด Asian Blend อยากให้ท่าน อาบน้ำก่อนก็จะดีกว่าแต่ถ้าท่านที่มีร่างกายที่สะอาดมาแล้วนะคะก็อยากที่จะนวดเลยก็สามารถนวดได้เลยนะคะนวดเสร็จแล้วเนี่ยไม่แนะนำให้อาบน้ำเหตุที่การนวดอโรมาที่อื่นนะคะนวดเสร็จแล้วจะต้องอาบน้ำเพราะว่ามันทิ้งค้างความมันความเหนอะหนะทำให้รู้สึกรำคาญ แต่ถ้าที่บ้านสุวคนสปานวดแล้วกลับไปบ้านได้เลยค่ะและก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งอาบน้ำหลังจากที่นวดเสร็จไม่ต่ำกว่า3หรือ4ชั่วโมงจะดีกว่า สำหรับท่านที่เป็นสายนวดใหม่ๆนะคะ แวะมาที่บ้านสุวคนสปานะคะแล้วคุณจะรู้ว่าการนวดอโรมาด้วยน้ำมันอโรมาแท้นะคะ จะให้ความรู้สึกแบบไหนอย่างไร รู้สึกดีอย่างไร และสำหรับท่านที่มีปัญหาออฟฟิศซินโดรมนะท่านอาจจะบอกว่าไปนวดมาหลายที่และไม่หาย ได้ใช้น้ำมันอโรมานี่แหละ แต่คุณทราบไหมคะว่ากว่า 95% ของสปาทั่วไปค่ะ ไม่ได้ใช้สุวคนธบำบัด ไม่ได้ใช้น้ำมันหอมระเหยแท้ ใช้เพียงแค่กลิ่นที่มีความหอม คล้ายหรือเหมือนธรรมชาติเป็นการเลียนแบบธรรมชาติ ดังนั้นค่ะ คุณสมบัติในการเยียวยาสุขภาพจึงไม่มี นี่คือเหตุผลหนึ่งนะคะที่ทำให้การนวดอโรมาหรือนวดสวีดิชอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ หลายท่านนวดแล้วไม่รู้สึกว่าดีขึ้น คือกลับไปมีปัญหาเหมือนเดิม คือปวดเมื่อยร่างกายเหมือนเดิม ดิฉันอยากจะบอกว่าตัวน้ำมันหอมระเหยเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่จะช่วยเยียวยาสุขภาพได้ เรียนเชิญ ท่านที่มีปัญหาออฟฟิศซินโดรมนะคะหรือต้องการที่จะนวดผ่อนคลายด้วยอโรมาเนี่ยแวะมาที่บ้านสุวคนสปานะคะ อย่าลืมโทรศัพท์จองเวลามาก่อนค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้จัดสรรเวลาให้ได้ถูกต้อง แล้วคุณก็จะได้รับการบริการที่ ในเวลาที่ควรจะเป็น ขอให้มีความสุขกับการมาใช้บริการนวดที่บ้านสุวคนสปานะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะ